ตื่นเช้าๆมาใครหัวยุ่งแบบนี้บ้างคะวานนะหัวยุ่งทุกวันเลย วานก็เลยซื้อหวีตัวนี้มาค่ะ เป็นหวีไฟฟ้าเอาไว้ใช้สำหรับตอนเช้าอย่างนี้แหละที่ผมยุ่งๆนี่แหละ มันก็จะกด 3 วินาทีนะคะ แล้วเราก็รอให้มันร้อนแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็สามารถเอามาหวีได้เลย ซึ่งตัวความร้อนจะอยู่ตรงนี้นะ ตรงหวีตรงนี้จะไม่ร้อนนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลว่ามันจะลวกหัวแต่อย่างใดนะคะ มันก็จะมาหวีลงไปนะคะ ให้ผมมันดูเรียบ ข้อดีคือปกติผมวานจะเป็นเป็ด เป็นเป็ด เนี่ยข้างหลังเป็นเป็ดอย่างนี้เลย มันก็จะเอาหวีอย่างเงี้ยมาหวีแล้วก็งุ้มเข้าไปหน่อยนึงนะคะ เป็ดมันก็จะหายไปเลย แล้วตัวมันเล็กด้วยนะคะ น้ำหนักมันก็เบา หวีตัวนี้มาพร้อมกับถุงใส่หวีนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ มีคู่มือ กิ๊บหนีบ มีหวีนะคะ แล้วก็มีตัวชาร์จมาให้ด้วยนะคะ ใครสนใจหวีตัวนี้วานทิ้งพิกัดไปให้แล้วนะคะ ตามไปกดซื้อได้เลยค่ะ